ค่ะ
เดี๋ยวคำถามต่อไปเป็นห้องทดลองเป็นห้องเป็นห้องแลบที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน
อ๋อ เอกชนหรือรัฐ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
รับรองมาตรฐานโดยโดยใครฮะ
เอ่อจริงๆเอ่อห้องทดลองเนี่ยมันมีหลายระดับนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องทดลองที่เราทดลองเนี่ยเป็นห้องทดลองที่เรียกว่าได้รับมาตรฐานว่าเป็นห้องทดลองที่ได้มาตรฐานจากหน่วยงานของรัฐแล้วก็เป็นห้องทดลองระดับที่ส่งสินค้าส่งออก
อืมของเอกชนหรือเปล่าคะหรือว่าของภาครัฐ
อ๋อ
เอ่อคุณอมรรัตน์คะไม่ต้องหาข้อมูลค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะจำกัดไปเรื่อยๆนะคะ
<laughs> อาจจะเดาได้เป็นบริษัทไหน
เดี๋ยว
โอเคโอเค
จริงๆอันนี้เราคิดว่า
ไม่ไม่ไม่คือ
อืม
เอ่อเราทดสอบเราทดสอบสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันควรจะเป็นความลับแล้วก็
คือคือ ครับ ครับ
อ๋อ
ไม่ควรมีการแทรกแซงการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมันควรจะมีความเป็นอิสระแม้กระทั่งห้องทดลองเขาก็จะได้
โอเค โอเค
ครับ
สบายใจ
เออมีอิสระในการตรวจได้เต็มที่
ครับครับ ครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะเพราะว่า
อืม อืม
ครับ
ห้องทดลองจำนวนมากนะคะก็บางส่วนก็มี บริษัทบางบริษัทนั่งไปเป็นกรรมการอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราคิดว่า
อ๋อเข้าใจละ
จริงๆห้องทดลองเนี่ยควรจะมีความเป็นอิสระมากที่สุดนะคะใช้
อืมไม่
อืม
ลักษณะที่เรียกว่าบลาย
เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการ
ก็คือไม่บอกชื่อยี่ห้อแล้วก็ส่งตรวจ
อืม อืม
ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรฮะคุณสารีฮะประเดี๋ยวมีบางยี่ห้ออาศัยอำนาจศาลนะบังคับให้ต้องเปิดชื่อห้องทดลอง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเขาคงไม่ฟ้องหรอกค่ะเพราะมูลนิธิก็ ดำเนินการแบบนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะเราไม่ได้
โอเค
เออ
ต้องการที่เล่นงานเจ้าใดเจ้าหนึ่งแล้วเราก็ตรวจทั้งหมดในท้องตลาดนะคะ
ครับ ครับครับครับ ครับ ครับ
เออทุก
ครับ
ค่ะเราคิดว่าผู้ประกอบการน่าจะรับผลของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคที่จะแถลงกับ
สินค้าอืม
ครับ
มูลนิธิชีววิถีวันนี้ได้
ครับ ครับครับ
อืม
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เอ่อเมื่อสักครู่
ไม่คิดว่าจะมีการฟ้องร้องค่ะ
<laughs> เมื่อสักครู่บอกว่าสุ่มตรวจคุณภาพนั้นทำร่วมกับหน่วยงานไหนนะฮะเมื่อกี้ชีววิถี
ค่ะ
มูลนิธิชีววิถีคือต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆเราซื้อข้าวสารเนี่ย เอ่อเกือบสองหมื่นบาทนะฮะ
อือหือ
อืม
แล้วใช้ ค่าใช้จ่ายในห้องทดลองเนี่ยมากกว่าเจ็ดแสนบาท
อุ้ย
โอ้โหไอตรวจรอบนี้ทั้งหมดอะนะคะสี่สิบหกยี่ห้อ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
เจ็ดแสนกว่า
คุณดนัยกับคุณอมรรัตน์เนี่ยต้องไปช่วยดูกู่เจิงของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคที่จะเล่นระดมทุนที่ศูนย์วัฒนธรรมเลยนะคะ
อือหืออือหืออือหือ
เพราะว่า เรียกว่าเรา
อือหือ
ใช้งบประมาณไปเยอะมากค่ะ
อือหืออือหือ
ค่ะ
อืม
ตกลงเที่ยวนี้ใช้เงินเจ็ดแสนกว่ากลมๆนะฮะเจ็ดแสนกว่า
ค่ะ
ในการเอ่อ
อืม ตรวจ
ก็
สุ่มตรวจคุณภาพสี่สิบหก
ข้าวในตลาด
แบ่งแบ่งกันคนละครึ่งสองมูลนิธิช่วยกันค่ะ
ยี่ห้อ มูลที่ชีววิถีนี่เป็นของใครอย่างไรอยู่ที่ไหนฮะมูลที่นี้ไม่เคย
อืม
มูลนิธิชีววิถีก็เป็นองค์กรที่ทำงานเรื่อง
ไม่คุ้นชื่อ
ความมั่นคงด้านอาหารนะคะทำงาน
อืม
ค่ะ
เรื่องความมั่นคงด้านอาหารก็มี คุณวิทูลนะฮะคุณวิทูล
เลี่ยนจำเริญ
เลี่ยนเลี่ยนจำรูนฮะเป็น
เออ
วิทูลเลี่ยนจำรูนอ๋อ
ผู้อำนวยการค่ะวิทูลเลี่ยนจำ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อคุณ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 วิทูล
รูนค่ะ ค่ะ ไบโอไทยนะคะไบโอ
คุณ
อ๋อ
ไทย
วิทูล
ค่ะ
ค่ะ
เลี่ยนจำรูนที่เคลื่อนไหวเรื่องเอ่อเอ่อทางด้านนี้อยู่อ่ะเข้าใจละ
ถูกต้องค่ะ ทำเรื่องสารเคมีนะฮะ
ก็ก็แบ่งค่าใช้จ่ายกันคนละครึ่งอือฮึ
มีมีเครือข่ายที่เรียกว่าไทย Pesticide Action Network ค่ะเครือ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ข่ายความปลอด
ครับ
เตือนภัยด้านสารเคมี
อืม
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
อืมคำถามสุดท้ายครับถามจริงเถอะไอ้ที่ไม่ผ่านทั้งสามข้อเลยมีไหม
ค่ะ
ผมไม่ได้ถามยี่ห้อถามว่าไอ้ที่ไม่ผ่านทั้งสามข้อมีไหม
แค่มีหรือไม่มี <laughs> พอจะบอกได้ไหม
มาฟังมาฟัง
อืม
<laughs> ยืนยันว่ามาฟังนะคะหรือยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้สัมภาษณ์อีกทีหนึ่งขอบคุณ
อืม <laughs> ไม่ยอมหลุดเลยนะคะ
แถลงแถลงที่ไหนเนี่ย
ค่ะ
ตรงอนุสาวรีย์
มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคค่ะมูลนิธิเพื่อผู้
อื
แถวแถวอนุสาวรีย์
บริโภคที่อนุสาวรีย์
ม
ชัยค่ะ
ชัย ค่ะ
สุดท้ายของสุดท้ายจริงๆคุณสารีมองกรณีของคุณเช็คแต่สุทธิพงษ์อย่างไรครับ
เออจริงๆเน้นคิดว่าเออ ก็การเปิดเผยข้อมูลเนี่ยเอ่อเชื่อว่าโดยส่วนตัวของคุณสิทธิพงศ์ก็คงอยากเปิดเผยเพื่อประโยชน์สาธารณะนะคะ
อืม
อืมค่ะ
ซึ่งการเปิดเผยข้อมูลเพื่อประโยชน์สาธารณะเนี่ยก็ เรียกว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ได้รับความเสียหายเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องคดี
อืม
นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติก็เป็นเรื่อง
อืม
อืม
ที่ต้องต่อสู้กันนะ
ค่ะ
อืม
คะว่า เอ่อเราเปิดเผยไปเนี่ยเพื่ออะไรนะคะเน้นคิดว่า อันนั้นก็คงเป็นสิ่งและนี้ยืนยันนะคะว่าสิ่งที่เราอยากเห็นก็คืออยากเห็นหน่วยงานเนี่ย
อืม
มีการเปิดเผยเพื่อที่จะเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคสนับสนุน
ครับ ครับ
บริษัทหรือธุรกิจที่ดี
ครับ ครับ ครับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่องค์กรผู้บริโภคเองอยากเห็นไม่ใช่บอกว่าผ่านแล้วผ่านแล้วยังไงนะคะคนก็ไม่สบายใจค่ะ
ครับครับ โอเค โอเคครับครับโอเคครับครับครับ เอ่อประเด็นของมันตรงนี้ที่ถกเถียงกันในสังคมนะฮะก็แบ่งข้างตีอยู่ตอนนี้เท่าที่สังเกตนะก็คือการหยิบฉวยเอาข้อมูลที่ส่งต่อกันไปมาในอินเทอร์เน็ตนะฮะซึ่งยังไม่ได้ตรวจสอบใครส่งก็ไม่รู้ต้นทางมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วไปโพสต์ต่อแล้วก็ทำให้คนเชื่อไปตามนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สมควรหรือไม่ฮะ ถามกันตรง
เอ่อ คือจริงๆเอ่อก็คิดว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดในกฎหมายซึ่งขณะนี้ถ้าเอ่อ ต้องต้องเรียนว่าจริงต้องโดยตัวคุณคุณ
ๆครับ ครับ
ค่ะ
เช็คเนี่ยนะฮะก็เชื่อว่าเน้นเชื่อว่าก็น่าจะทำไปโดย
ครับครับครับ
เอ่อคิดว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปว่ากันในในหลักของ
ครับ ครับ อืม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 โอเคโอเค
เอ่อกฎหมายในส่วนนั้นนะคะว่า ไม่ได้ตั้งใจที่จะกลั่นแกล้งใครอะไรเงี้ยนะคะ
โอเค
โดยโดยส่วนตัวนี้ก็เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่า
ครับ ครับครับ
ก็อยากให้มูลอยากให้ข้อมูลกับสาธารณชนค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าทุกฝ่ายก็มีสิทธิ์เมื่อเขารู้สึกว่าเขาได้รับความเสียหายเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้อง
เอาละครับ อืม อืม
อืม
มูลที่เราก็มีคดีแบบนี้ไม่น้อยนะอย่าง
โอเค
อืม
โอเค
เช่นแค่ตรวจขนมปังเนี่ยเราก็ถูกยื่นโนติสจากบริษัทใหญ่
อืมฮึ โอเค โอเค
แต่ว่าเมื่อข้อมูลเราแน่นแล้วก็เป็นความถูกต้องเนี่ยสุดท้ายเขาก็ต้องขอโทษเราแทนที่
ครับ ครับ โอเค
อืม
เราจะถูกฟ้องคดีค่ะ
โอเค โอเคโอเคเอาละครับขอบคุณมากครับคุณสารีฮะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณสาลีอองสมหวังค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เวลามันน้อยเหลือเกินเลยนะฮะ
อืม
มีคนฝากถึงคุณสารีอ๋องสมหวัง บอก
ว่า
ไม่แฟร์หรอกสารีจะปิดบังทำไม
เขาจะเฉลยตอนบ่าย
ไม่รู้
<laughs> หรือเปล่า
ไม่รู้ น่าเสียดายตรวจเฉพาะเฉพาะ
ในห้าง
เฉพาะข้าวในห้าง
เออ
แต่ข้าวที่ขายคนจนนอกห้างทั่วๆไปเนี่ยไม่มีใครไปตรวจไม่รู้
เออ
อืม
ก็น่าคิดนะ
ไม่รู้ไม่รู้
อืม
เอ่อเช็คสุทธิพงศ์โพสต์ข้อความครั้งเดียวยังต้องวิ่งขอโทษเลยแต่นักข่าวบางสำนักกุข่าวเรื่องข้าวบูดข้าวเน่าข้าวเป็นพิษก่อนคนอื่นนะกลับไม่โดนอะไรแปลว่าอะไรนั่นสิก็ผมก็จะถามต่อว่าแปลว่าอะไรนักข่าวคนไหนผมไม่รู้หรอก
อืม เออ เออ
เรื่องของเรื่องเรื่องของเรื่องนะเรื่องของเรื่องนะคุณเช็คสุทธิพงศ์คนคนคนไปเอาข้อความที่เขาโพสต์กันไปโพสต์กันมาส่งต่อกันไปส่งต่อกันมาในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายก่ายกองไม่รู้ต้นสายปลายเหตุไม่รู้ที่มา
เขาโพสต์กันก่อนแล้วแหละ อืม มาโพสต์ต่อ
มาโพสต์ต่อ
อืม อืม
ทีนี้ทีนี้เช็คสุทธิพงศ์เนี่ยจะอ้างว่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยความปลอดภัยของผู้บริโภคผมว่ามันก็ฉวัดเฉวียนมันก็ฟังยากนะ
สุ่มเสี่ยงพอสมควร
มันฟังยากนะเพราะว่าถ้าคุณ
ค่ะ
ยึดเอาข้อความที่ไม่รู้ที่มาเนี่ยที่ที่โพสต์กันไปมาในอินเทอร์เน็ตมาเป็นสรณะนะ วันๆคุณนอนไม่หลับนะ
อืมเพราะเรื่องมันเยอะ
และคุณจะและคุณจะนอนไม่หลับทุกวันเพราะว่ามันจะมีข้อมูลประหลาดๆเนี่ยส่งผ่านกันไปมากล่าวหาโจมตี
เพราะเรื่องมันเยอะ
กันไปมาเยอะแยะกันไปหมดนะ
อืม
คุณจะโพสต์ต่อเนี่ย
ต้องเช็ค ต้องตรวจสอบ
ต้องต้องตรวจสอบ
ใช่ อย่างน้อยที่มาแล้วก็ความถูกต้องของข้อมูลนี่สำคัญ โดยเฉพาะพรบคอมพิวเตอร์ปัจจุบันนี้มันเอาผิดกันได้ง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะ
แต่ไอ้ที่มากกว่าเรื่องผิดพรบคอมพิวเตอร์นั้นก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมที่อาจจะเสียหายจากข้อความที่ไม่รู้ที่มา
ใช่
ไม่รู้ที่ไป
โดยเฉพาะผลกระทบที่มันเกิดในวงกว้าง
โพสต์ต่อกันได้อย่างไร อย่างเช่นเรื่องข้าวเรื่องนี้ผมไม่ถือหางคุณเช็คสุทธิพงศ์แน่นอนผมยืนยันนะฮะ
อืม
ไม่เช่นนั้นถ้ามีใครกล่าวหาคุณสุทธิพงศ์เสียหายหายว่ามีกิ๊กเนี่ยนะ
อืม
แล้วผมก็เอามาโพสต์ต่อผมบอกว่าผมผมจับตามองตั้งนานแล้วคุณคุณเช็คเป็นบุคคลสาธารณะมีคนกล่าวหาว่าคุณมีกิ๊กแล้วก็โพสต์ต่อๆกันในอินเทอร์เน็ตมาตั้งเดือนหนึ่งแล้วไม่เห็นคุณโพสเออคุณเช็คสุทธิพงศ์มาแก้ข่าว
อันนี้สมมตินะ
เอ๊ะสมมุตินะ
สมมตินะ
ดังนั้นมันไม่ถูกต้องบุคคลสาธารณะจะมีข้อครหาเรื่องจริยธรรมไม่ได้การมีกิ๊กผิดจริยธรรม
เออ
เอ่อเมื่อคุณไม่ตอบอ่ะผมจะทำหน้าที่แทนสังคมในการทวงถาม จริยธรรมจากคุณเช็คสุทธิพงศ์ตอบหน่อยได้ไหม
อืม
ผมก็เอาไอ้ข้อความที่เขาบอกว่ามีกิ๊กโพสต์ต่อ มันก็บรรลัยสิ
อืม เสียหายมันก็เสียหายไง
นี่ผมก็พูดของผมไปเรื่อยนะ
ก็ต้องระวัง
ไม่ผมพูดผมผมพูดผมกันตัวผมไปด้วย
อ๋อเหรอ
ผมกลัวผมกลัวใครจะเอาข้อความที่พาดพิงผมเนี่ยไปโพสต์ต่อเดี๋ยวผมเสียหาย
อ๋อเหรอคะ มีเหรอคะ
ไม่รู้พูดก็พูดกันไปเรื่อย
อืม ก็ถือว่าเป็นอีกบทเรียนที่ต้องระวังกัน
ๆเราพูดทีทีเล่นทีจริงแต่ก็มีสาระนะ
ใช่ค่ะ ก็เตือนสติทั้งตัวเราเองแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในโลกสังคมออนไลน์ปัจจุบัน
อย่าเอามัน
อืม
ยุคนี้ผมจับได้เลยนะรักใครไม่รักใครเนี่ยบางทีก็
แสดงออกกันตลอด
แล้วก็ พูดพูดยาก
มันคุมไม่อยู่กันมันแสดงออกไง
มันมันคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่จนเสียสติกันไปไปมากมาย
อืม
ถ้าผมวิจารณ์นะเช็คสุทธิพงศ์มีความในใจเช็คกับเสื้อเหลืองกะเล่นรัฐบาลอยู่แล้วกะเล่นเพื่อไทยอยู่แล้ว
หรือเปล่า
กะเล่นเสื้อแดงอยู่แล้วไม่ต้องหรือเปล่าก็ตรงๆอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันมีตะกอนอยู่ในหัวใจอยู่แล้วอะอะอะไรที่ดิสเครดิตที่มันสะใจกันได้บางทีก็ทำกันไป
อืม
เออเอ๊ะเดี๋ยว เปลี่ยนจากเช็คจะถูกฟ้องเนี่ย
คุณนะ
กลับกลายเป็นเช็คจะฟ้องซะเองนะเนี่ย
อืม
เออเราจอดป้ายกันที่เรื่องนี้ดีกว่า
เออ
ฝากไว้เป็นประเด็นให้สังคมคิดต่อ
อืม
เราอาจจะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอาจจะบ้าบอคอแตกติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวความคืบหน้าความเป็นไปเรื่องเณรคำอย่างถึงที่สุด
อืม
แต่กราบเรียนด้วยความเคารพว่ามีมีข่าวมีเรื่องที่ที่ใหญ่กว่าข่าวเณรคำ
ค่ะ
แต่สังคมไม่สนใจ
อืม
สื่อยังไม่เล่นกันสักเท่าไหร่
ค่ะ
นั่นก็คือการยักยอกเงินสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
อืม ส่วนหนึ่งที่ตรวจเจอแล้วนะ
ถ้าสหกรณ์นี้ล้มจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสหกรณ์นี้เกิดปัญหาทางการเงินจะเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ
สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์มีสมาชิกเนี่ย ห้าหมื่นหกพัน ราย
โอ้โห ทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
มีคนเกี่ยวข้อง ห้าหมื่นหกพัน ราย
อ่า
มีเงินรับฝากเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะ
อืม
แล้วคุณรู้ไหมว่านอกเหนือจาก
แล้วไปถือหุ้นในไหนอีกไหม
นอกเหนือจากบุคคลธรรมดาธรรมดาที่เข้าไปเป็นสมาชิกแล้วก็ไปเอาเงินไปฝากกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์เนี่ย
มีนิติบุคคล
ยังมีสหกรณ์ด้วยกันเนี่ย
อ๋อสหกรณ์ด้วยกันที่เป็นนี่
ไปฝาก โอ้โห
เกี่ยวข้องด้วย อีกเท่าไหร่คะ เยอะไหมคะ
โอ้โหสหกรณ์ออมทรัพย์ครูปทุมธานีฝากหกร้อยล้าน
อ้าว โอ้โห
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูยโสธรฝากเก้าร้อยสามสิบล้าน
อืม
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นฝากห้าร้อยล้านสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสงขลาฝากสามร้อยล้านหมายถึงฝากกับสหกรณ์ยูเนียน
อืม อืม
เครดิตยูเนียนคลองจันทน์นะฮะ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนนทบุรีสามร้อยล้านสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจสี่ร้อยล้านสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสี่ร้อยห้าสิบสองล้านสหกรณ์ออมทรัพย์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านสหกรณ์ออมทรัพย์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนอกเหนือจากฝากแล้วยังเอาเงินไปให้สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์กู้อีกแปดร้อยหกสิบหกล้านบาท
อืม
สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ปล่อยกู้ให้แก่สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์เจ็ดร้อยล้านบาทคำถามก็คือถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเครดิตยูเนียนคลองจันทน์
ล้มเป็นลูกโซ่เลย
มันจะเกิดความบรรลัยทั้งวงจรทั้งประเทศเหมือนแชร์ลอตเตอรี่
กระทบทั้งหมด ใช่ ทุกคนที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้อง
ข่าวนี้ต้องตามครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมฮะเรื่องเณรคำมันก็ดราม่าว่ากันไปจบ
แต่นี้เป็นเรื่องใหญ่ใกล้ตัวแล้วก็วันนี้หมด